กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stevejose TV นะครับกับรายการเกมดีๆที่มีสาระที่เรานำมาฝากคุณทุกวันนะครับและวันนี้เราอยู่ในเกม Ark Survival Island Evolve นะครับจากคลิปที่แล้วที่เราไปบวกคอยาวนะครับวันนี้ ถ้าเจอตัวอีกรอบนึงจะเอาคืนให้ได้ฮะมีน้องคนนึงบอกว่าให้หาขนนกจากรังไดโนเสาร์ผมทุบมาเกือบทั่วแมปแล้วนะแต่หาไม่เจอเอ้ามาจากไหนเนี่ย โอ้โห พูดปั๊บไม่ทันขาดคำมาเฉยเลยก็ต้องบวกเลยครับงานนี้ รอบที่แล้วเราตายเพราะหิวน้ำนะครับกินลืมไปฮะว่าเรากินสเต็ก แล้วไม่มีน้ำฮะ วันนี้เรามีมะพร้าวนะครับลูกมะพร้าวไว้รอดูเนี่ยน้ำใกล้หมดแล้วต้องรีบกินละ ประทังชีวิตไปก่อนฮะโอ้ยเฮ้ยโชคดีฮะโอ้โหมีเด็กมาช่วยครับสู้มันลูกพ่อสู้มันโหแม่งสาย fighter ชัดเลยฮะเอ้า อ่ะเฮียลูกมึงฆ่าลูกกูไอ้สัส เดี๋ยวพ่อล้างแค้นให้เฮียซับ ซับ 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 โอ้ย แล้วนะครับเราก็ล้างแค้นมันได้สำเร็จนะครับไอ้คอยาว แต่เราต้องเสีย ทีเล็กน้อยของเราไปนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่แย้งมาว่าตัวนี้ไม่ใช่ทีเล็กผมไม่เถียงนะครับแต่ผมจะเรียกว่าทีเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ ถือว่าเป็น สัตว์เลี้ยงของเราที่แบบ ยอมใจเลยฮะวิ่งเข้าฟัดอย่างเดียวเลย ถ้าเจอตัวนี้ต้องจับให้ได้เลยครับตัวนี้แนะนำเลย ตอนนี้เราก็ได้ เนื้อของคอยาวมาได้เยอะเลยนะครับ แต่เราก็ต้อง แลกกับ ทีเล็กน้อยของเราไปนะฮะค่อนข้างเสียใจเหมือนกัน เพราะว่ากว่าจะได้มานี่เดินหาทั่วแมปนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้ เดินหาขนนกนะครับมีเพื่อนเพื่อนบอกว่ามันอยู่ในรังไข่ไดโนเสาร์นะครับทุบมาทั่วแมปแล้วเหมือนกันหาไม่เจอบางคนบอกว่าอยู่ทางเหนือของแมปเดินไปแล้วฮะ 3-4 รอบก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับตอนนี้ เราก็ยังหาขนนกไม่ได้นะครับใครเจอขนนกช่วยแนะนำด้วยนะครับหรือ อัปโหลดรูปภาพมานะครับบอกว่า มัน drop ได้จากตรงไหนนะครับ อัปโหลดลิงก์มาให้ด้วยก็ได้ก็ดีนะครับเขียนคอมเมนต์ไว้เลยด้านล่างนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะเก็บทรัพยากรกันนะฮะ ไล่ตีหาขนนกกันไปเรื่อยๆฮะ เห็นไหมครับตีแล้วมันไม่มีอะไรร่วงลงมาเลย เดินไปเรื่อยๆครับ สร้างกองไฟไว้ทำอาหารนะครับ จุดปุ๊บ เยี่ยมเลย โอ้ สร้างไว้เยอะเลยนะ ไว้เผื่อตอนกลางคืนด้วย ครับ เราเดินมาอยู่ด้านบนของแมปนะครับ เดินไล่เฉาะไข่ไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆนะฮะ หวังว่าจะเจอขนนก drop ลงมานะครับ เพราะว่าเราเอามาสามารถมาทำลูกธนูได้นะครับ ไว้สอยสัตว์ตัวใหญ่ๆได้ แต่สัตว์ตัวใหญ่ตอนนี้ที่เห็นก็มีคอยาวนะฮะ ที่รู้สึกว่าจะโหด โหดสุดนะ คอยาวเป็นแก๊งเนี่ย โหดสุดเลย รองลงมาก็ทีเล็กยักษ์ แต่แบบ2ตัวก็เคยเอาลงมาแล้วนะ แต่คอยาวแบบ4ตัวเงี้ย เอาไม่อยู่ครับ บอกเลย เจอเตะ2ทีตายแน่นอน ก็ดูแมปไปเรื่อยๆนะฮะในระหว่างทางนะครับ เราก็จะเก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆนะฮะ พวกไม้ พวกลูกมะพร้าวหรือกล้วย หรือไฟเบอร์นะฮะ คือเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการทำเสียเวลานะครับ เก็บไว้นะครับ เผื่อวันหนึ่งเราต้องใช้เยอะเหมือนกัน เราจะเสียเวลาตอนแปรรูปอุปกรณ์นี่แหละครับ มันใช้เวลาในการแปรรูป คิดว่าตอนนี้น่าจะเดินกลับฐานที่มั่นของเราดีกว่านะ แถวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลย มีแต่ภูเขา บางทีแบบเดินไปตรงภูเขานะครับ ก็ตกล่องอะไรเงี้ย ตายอีก เสียเวลาครับ <laughs> แถวนี้โซนภูเขาเยอะจริงๆ ยังไม่เจอสัตว์อื่นเลยนะ ไม่รู้ว่าทางผู้ผลิตเกมเขาจะเอาแบบสัตว์โหดๆ เอามาลงด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ค่อยปลดล็อกกันต่อไป ยังสร้างพวกน็อตอะไรไม่ได้เลยนะ แบบตอนนี้ในอนาคตเนี่ยเราจะสร้างบ้านไม้หลังใหญ่กันนะ นอกจากบ้าน 4x4 ที่เราเคยสร้างกันไปแล้วนะครับ เราเจอรังไข่แล้วครับ ลองเฉาะดิ ดูไหม เห็นไหมครับ มันนี่มีขนนก drop ลงมาเลย ปกติตรงนี้ที่เราเคยเจอกันในคลิปก่อนเนี่ยมันจะมีทีเล็กยืนอยู่นะ แต่วันนี้ไม่เจอเลยครับ เกมนี่ต้องพัฒนาอีกเยอะเลยนะ เรื่องบั๊กเนี่ย หาเจอกล้วยครับ เก็บกล้วยไปประทังชีวิตก่อนละกัน เหมือนว่าตอนนี้เราจะอยู่แถวบริเวณสันเขานะครับ ถ้ามันทะลุได้มันจะดีมากเลย เราจะได้ไม่ต้องเดินอ้อมไปไกล บางช่วงบางตอนเสียงอาจจะขาดหายนะครับ เพราะว่าเราสคิปเสียงไปนะครับ มันไม่มีอะไรเพราะว่าระยะทางการเดินทางเนี่ยมันค่อนข้างไกลนะครับ แล้วมันไม่มีกิจกรรมทำ ก็เพื่อนๆน้องๆก็สามารถสคิปไปได้นะฮะ ตรงนี้มีทางนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไป อ๋อ เซฟไว้ก่อนนะครับ กันเหนียว โอเค ทางค่อนข้างชันนะครับ กลัวลงไปแล้วติดหลุมอะไรขึ้นมาไม่ได้นึ่งซวยเลยนะ นะครับ ลองกระโดดลงไป เราได้กองไฟ 16 กองแล้วนะ ไม่รู้เอามาทำอะไรทำเผื่อไปก่อนเลย เวลามันว่างๆเนี่ย โอเค ทำอาหารเผื่อไว้ด้วย มันทะลุมาได้ครับ เป็นไงครับวิวโคตรสวยเลยด้านบนนี้ครับ โห จุดนี้แบบจุดชมวิวดีๆ เลยนะครับเนี่ย สวยงามมากครับตรงนี้ เห็นด้านล่างนะไอ้พวกหัวโปก เป็นฝูงเลย จริงๆมันจะมีทีเล็กอยู่นะ ที่เคยเราเคยเล่นกัน เดี๋ยวนี้เราจะลองเสี่ยงตายกระโดดลงไปดูนะครับ ว่าเลือดของเราจะลดลงหรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมแล้ว นับถอยหลังครับ 1 2 3 กระโดดครับ ฮึบ โห แม่งเสียวตูดเลย ซุบ โห เลือดไม่ลดครับ โชคดีมากเลย เราไม่ต้องเดินอ้อมไกลนะครับ เรา ข้ามมันได้เลยนะฮะ แต่เวลาเดินไปฝั่งนู้นนี่ปีนขึ้นไปไม่ได้นะครับไอ้ตรงนี้ แต่ขาเดินกลับเนี่ยมันลัดกันได้ เยี่ยมไปเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะ เอ๊ะ เจอตัวอะไร เฮ้ย มันทีเล็ก 3 ตัว ผมว่าอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าครับ เสียเวลาเรานะครับ หนีได้หนีครับ คือ ลดแรงปะทะ ลดแรงบวก ไม่เสียทรัพยากรนะฮะ ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเราจะสู้ได้นะครับ แต่แบบเวลาในการสร้าง อาหารสร้างอะไรที่เราสูญเสียไปมันบางทีมันไม่คุ้มนะครับ กับการบวกนะครับ เพราะว่าเนื้อเรามีเยอะมากเลย ตั้ง500กว่าชิ้น กินให้ตายเถอะ <laughs> โอเคครับ เดินกันต่อไปครับ เราก็จะเดินทางอ้อมมันนะครับ อย่าไปบวกมันซึ่งหน้านะครับ ไม่งั้นโดนลุมแน่เลย รอบนี้มา3ตัว โหดเกิน แล้วตอนนี้ก็เจอรังอีกแล้วนะครับ ลองไปทุบดู โอ้โห ไม่มีอะไรนะครับ สรุปว่า เจอรังไข่นี้ไม่มีดรอปขนนกแน่นอนครับ คนตอบนี่อาจจะมั่วนะฮะ <laughs> ขอคอมเมนต์ชัวร์ๆหน่อยนะครับ อย่าตอบมั่วๆนะครับ ดูแล้ว ไม่งั้นเสียเวลานะครับ เสียเวลาเล่นมันกินเวลาเป็นชั่วโมงเลย เจออีกรังแล้ว ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เราพิสูจน์กันเลยนะฮะ ว่าทุบขนนกแล้ว ทุบรังไข่แล้ว มันจะมีขนนก drop ร่วงลงมาหรือเปล่า ใกล้เข้ามาละ เดินไปทุบกันเลย รู้สึกว่าฝั่งนี้จะทุบแบบไม่ค่อยมีอะไร drop นะ เห็นไหมทีเดียวแม่งแตกเลย ใกล้ถึงบ้านเราละ กลับบ้านกันดีกว่า แถวนี้นี่ต้นกล้วยเยอะมากฮะ มีกล้วยตั้ง2หวี แนะนำนะครับฝั่งนี้ สำหรับใครที่ต้องการกล้วยนะครับ ตรงนี้มีให้เลือกตั้ง2หวีนะ เยี่ยมไปเลย อาจจะเป็นจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าใกล้ทะเลด้วย แต่มันห่างไกลน้ำจืดนะ ข้อเสียของมัน นี่บั๊กตรงนี้ก็ยังไม่ได้แก้นะครับ เวลาเตียงนอน เราตายอะไรเงี้ย ก็จะเป็น เนี่ย ไอ้ฟอกหนังเนี่ย ก็ลำบากหน่อยนะครับ สำหรับเวลาว่างๆนะครับ เวลาเราเดินทางไกลเนี่ย เราก็จะสร้างอุปกรณ์ไว้นะครับ เวลาเดินนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาของเรานะครับ เดินไปเรื่อยๆ ก็สคราฟของไปเรื่อยๆนะ มันไม่กินเวลาดี แต่เราก็ต้องหาอะไรทำอย่างอื่นนะ เก็บพวกค้อน ใช้ค้อน เก็บก้อนหิน เก็บไม้ เก็บอะไรเงี้ย เดินไปเรื่อยฮะ เพราะเราเดินทางระยะไกล เราขี่ไดโนเสาร์ไม่ได้นะครับ เกมนี้ตอนนี้ ถ้าเราจะทำเกลือนะฮะ เราก็ต้องเก็บน้ำทะเลนะครับ เอามาคราฟเป็นเกลือนั่นเอง อันนี้บอกให้รู้ไว้นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ส่วนใครที่กำลังติดตามคลิปของเรานะครับ ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ในการทำเชือกนี่ค่อนข้างใช้เวลานานนะ โอ้ เราจะเดินกลับไอ้บ้านตรงฝั่งน้ำจืดกันนะครับ เก็บของไปเรื่อยๆนะครับเราได้เชือก5ชิ้นแล้วนะครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเอาไว้ทำอะไรต่อแต่เราก็สร้างไว้ก่อนนะครับเวลาใช้มันจะได้มีใช้นะครับ ไอ้พวกก้อนหินอะไรเนี่ยไม่รู้สร้างขึ้นมาครับขึ้นมาไม่รู้ว่าไปทำอะไรต่อเหมือนกันนะแต่ก็ทำไว้ก่อนแหละเผื่อวันนึงแบบมันได้ใช้อะนะครับแต่ สำหรับใครที่มันของที่มันจะเป็นก็ควรจะสร้างก่อนนะ อย่างเช่นตอนเนี้ย เราไม่มีสัตว์เลี้ยงก็ไปทุบสัตว์เลี้ยงก่อนเลย ทำสิ่งที่จำเป็นก่อนเว้นแต่ว่าทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้ว ค่อยมาทำอย่างอื่น และตอนนี้เราก็มาจับไดโนเสาร์กันนะครับ เสื้อผ้า ผ้าเป็นผืนนะครับเราทำเสร็จละ จับไอตัวหัวโปกอันนี้ ตัวนี้ตีนานหน่อยแต่ถ้าแนะนำไดโนเสาร์เนี่ยไปจับไอตัวที่เล็กๆนะฮะ ใช้งานคุ้มกินน้อยด้วย ไอตัวนี้แบบทำอะไรไม่ได้นะ เดินไปเดินมาแถมกินจุด้วยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่แบบตอนนี้มันต้องใช้นะครับก็ต้องทุบมันไปก่อน เดินทางกลับบ้านกันครับมืดแล้วครับ กลับบ้านกันดีกว่า ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยนะครับ คลิปนี้เดินรอบแมปจริงๆฮะแมปใหญ่ด้วย ดูครับสำหรับใครที่แนะนำให้มาทุบรังไข่นะครับผมทุบดูแล้วนะครับ ขนนกไม่ drop ครับ ไม่แน่ใจว่าอาวุธที่ใช้ตีเนี่ยมันมีผลต่อไอเทมที่ drop ด้วยหรือเปล่านะฮะ ในระหว่างทางเราก็จะเก็บก้อนหินเก็บอะไรไปเรื่อยนะฮะ เผื่อมันต้องใช้นะครับแล้วตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยนะฮะ รีบกลับบ้านดีกว่า ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ แต่ เราไม่มีคบเพลิงนะมีคบเพลิงหน่อยเดียว ไหนๆเราสร้างกองไฟไว้เยอะแล้ว ลอง จุดมันแถวนี้นะครับโอ้โหมันสว่างขึ้นนะเอ้ยข้อดีของกองไฟเนี่ยช่วยเพิ่มแสงสว่างให้ดีเลย ไหนๆเราก็สร้างไว้เยอะแล้วใช่ปะ แม่งแปะรวบรอบบ้านไปเลยดีไหม เราเคยสร้างบ้าน 4x4 แล้วเอาคบเพลิงวางไว้นะแม่งโคตรมืดเลยไม่ work เลยสู้สร้างกองไฟรอบๆอย่างนี้ดีกว่านะสำหรับใครที่อยากสร้างบ้านแล้วมันมืดนะครับแนะนำเลยครับกองไฟ work work สว่างจริง ในระหว่างนี้นะครับ เราก็จะเก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆนะฮะ มันคิดว่าคืนนี้คงไม่มีอะไรให้เราทำอีกแล้วนะครับ ระหว่างที่รอคราฟไม้เนี่ย ผมคิดว่าพวกไม้อะไรเงี้ย มันเอาไปทำต่อได้อีกเยอะเนี่ย อย่างเช่นสร้างขวานอะไรเงี้ย แต่มันใช้ระยะเวลาหน่อย ระหว่างที่คราฟอยู่เราก็เดินไปเก็บของเล่นๆนะครับ มันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาของเรานั่นเอง ไปก่อนนะครับ เพราะว่า ค่ำคืนนี้คงไม่มีอะไรให้เก็บกันต่อไปอีกแล้วนะครับ ขนนกที่เราเดินตามหากันทั่วแมปมันก็ไม่มีนะครับ ใครที่แนะนำมาเนี่ย ก็อยากให้แนะนำให้สิ่งที่ถูกต้องหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเดินไปทั่วแมปเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานะครับ มันไม่คุ้มนะครับ กับเวลาที่เสียไปนะครับ ตั้งครึ่งชั่วโมง หรือบางทีเล่นกว่าจะได้คลิปนึงเนี่ย มันใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝันดีนะครับ สวัสดีครับ